ว้าเออเจ็บ ฝีมือฝีมือมันฝีมือไอ้นี่ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เรามาถ่ายแบบสดๆกันนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ กบทั้งสองตัวสองตัวนี้ รุ่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกันเลย แต่ว่า ผมแยกวิธีการเลี้ยงแบบสองแบบ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับว่าเพื่อนๆถูกใจแบบไหนก็สามารถนำไปทำตามได้นะ แต่ว่าอาจจะมีความเสี่ยงหรือว่ายังไงแบบนี้ผมก็ ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่ามันเห็นผล ดีขึ้นนะครับ แตกต่างกันขึ้นมานิดหน่อยเนาะเดี๋ยวจะมาแนะนำกัน แล้วก็มีน้องกบไซส์เล็กสองตัวนะครับ วันนี้เรานี่ เตรียมอาหารมาป้อนน้องกบด้วย เดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้ากบสองตัวนี้ก่อนนะครับ กบสองตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นเดียวกันที่ได้มาก่อนหน้านี้มันจะมีสามตัว แต่ว่าอีกตัวนึงน้องเสียไปแล้วนะครับ อึ๊บเปลี่ยนท่านั่งแป๊บ <laughs> อ่าตัวนี้ ผมเลี้ยงแบบ นอกบ้าน โดนแดดโดนฝนโดนทุกอย่าง นะครับผมก็คือเลี้ยงในตู้กระจกใสเลย มีความคิดที่คิดว่าถ้าเราเลี้ยงในตู้กระจกใสเนี่ยเขาเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นเต่าเห็นแมวเห็นสัตว์เลี้ยงในบ้านเขาอาจจะ ไม่กลัวแล้ว อาจจะไม่ เรียกว่าเออเก่งอะอาจจะไม่กลัวอะไรเลยแล้วก็กล้ากล้ากับทุกอย่างนะครับผม ผมคิดอย่างนี้นะและอีกตัวหนึ่งเลี้ยงแบบ เรียกว่าดูแลอย่างดี <laughs> ป้อนอาหารนะครับผมแล้วก็เอาเข้าไปไว้ข้างในบ้านเปลี่ยนน้ำทุกวัน ให้อยู่ส่วนตัวแล้วอุณหภูมิคงที่อุณหภูมิเนี่ยอยู่ข้างห้องน้ำนะครับผมก็จะมีความเย็นอยู่แล้วซึ่งมันก็ดีต่ออ่าต่อสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นแดดประเทศไทยบ้านเราเนาะผมคิดว่าตัวนี้เลี้ยงอย่างดีและตัวนี้เลี้ยงแบบว่าโสตายอ่ะเอาเป็นเอาตายอ่ะเออ เลี้ยงแบบทิ้งขว้างตัวนี้ซึ่งผลสรุปนะครับได้ออกมาดังนี้ ตัวนี้กลายเป็นตัวที่โหดมาก โหดถึงระดับ อ่าผมเอาเบียดอ่างมา แข่งกินกับ bearded dragon เบียดอ่างกลัว bearded dragon วิ่งหนี ผมก็เลยเอาน้องตัวเนี้ยมามากินแทน ปรากฏว่ามันไปไล่กัด bearded dragon เฉยตัวเนี้ยโหดมาก บอกเลยเห็นคนเดินผ่านเนี่ยเขากระโดดกัดปึ๊กอย่างเงี้ยเขากระโดดกัดกระจกอย่างนี้เลย ตัวเนี้ยกลับกลายเป็นว่าแข็งแรงมากนะครับและโหดมากเลยซึ่งอาหารเนี่ยเราให้กินเหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมเป็นแมลงสาบเป็นอ่า เนี่ยจิ้งหรีดหรือบางทีอาจจะมี อ่าหนูนะครับผม ให้กินเหมือนกันทุกคาบกินพร้อมกันนะครับ ก็เลย เห็นความโหดความ ดื้อแล้วความแข็งแรงแล้วมันโตไวมาก ฝนตกก็เจอฝนแดดออกนะครับแดดเนี่ยมันตีเข้ามาถึงตรงที่เลี้ยงมันก็โดนแดดด้วยโดนทุกอย่างเลย ลมฝนทุกอย่างนะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้เลี้ยงอย่างดีนะครับแต่ผลปรากฏว่า มันไม่ดีต่อน้องเท่าไหร่ อ่าทำไมถึงไม่ดีเท่าไหร่ ในความรู้สึกผมนะครับผมเลี้ยงไปเลี้ยงมาเนี่ย น้องเริ่มไม่ค่อยอยากอาหารกินเข้าไปบางทีเนี่ยมีคายออกมานะครับผมเป็น พฤติกรรมที่เพื่อนๆทุกคนนะครับเจอกันบ่อย ทักเข้ามาในเพจบ่อยว่าเอ้ยพี่กบไม่กินอาหารกบไม่ดื้อเลยกบไม่กระปี้กระเป๋ากบเหงา มันเกิดจากอะไรผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันในตอนนั้นผมก็เลยมาทดลองเลี้ยงถามวิธีการเลี้ยงของเพื่อนๆว่าเลี้ยงแบบไหนเขาเลี้ยงปูหนอนปูหมอนนอนเสืออย่างดีเลยนะครับผมเลี้ยงกันแบบว่า อ่า ลูกรักอ่ะ <laughs> เขาเลี้ยงเป็นใช่เขาให้ทั้งให้อาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็เลยเอาวิธีเนี้ยมามาทดสอบกับกบผมดูแล้วก็วิธีที่ผมเลี้ยงก็คือโสตายเลี้ยงข้างนอกนะครับผมเจอแดดเจอฝนพามาเจอแดดบ่อยๆอะไรเงี้ย แบบนี้ ผลที่เจอก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองให้อาหารดูอ่ะ เฮ้ยจอต้องใช้มือข้างซ้ายนะครับผมอาจจะไม่ถนัดนะ ให้ตัวตัวนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยลูกพี่นี่นี่ เฮ้ยจอเอาไหม น้องจะเป็นตัวที่แบบเงาเงา ซึมซึมนะครับผมน้องตัวนี้ มานี่หน่อยมานี่หน่อย เห็นไหม ไม่ค่อยไม่ค่อย <coughs> ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ จะเป็นตัวที่กลัวไปเลยกลัวคนกลัวอะไรไปเลยนะผมบางทีแมลงสาบเนี่ยที่เราเอามาให้น้องกินเนี่ย ถ้าตัวใหญ่เกินไปน้องก็ไม่กินด้วยซ้ำ วันนี้เป็นจิ้งหรีดนะครับเห็นปะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอ่ะ อ้าอ้าเอออ้าอ้าเออเจ็บเจ็บโอ้ย เชี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหทุกคนดูดิ โอ้โหดูดิ รอยฟันนะครับผม แป๊บหนึ่ง ปะเรา ไปต้มดีกว่า ดูความโหดนะครับผม โหมันกินไปแล้วจิ้งหรีดที่ตกไปเมื่อกี้ โอ้โหเนี่ยดูได้เลยนะครับว่าเสียงสั่นแล้ว ความโหด <laughs> ซึ่งทั้งสองตัวนิสัยแตกต่างกันมาก อ่ะ อันนี้ เอ้ยเจาะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า เอ้ย ดูยังไงดีทุกคน มือซ้าย ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เอออ่ะกิน เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมตัวนี้เห็นป่ะ มันโหดมาก ยังไม่มีชื่อนะครับผมเพื่อนๆสามารถตั้งชื่อให้น้องได้นะ <laughs> เนี่ย ซึ่งรุ่นเดียวกันโอ้ดูทุกคน ฝีมือฝีมือมันฝีมือไอ้นี่ เนี่ย ครั้งแรกที่โดนมันกัดเลยนะ เพราะปกติเราใช้ฟอร์เซปป้อนนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือ อยากโชว์พาวเอา เอากินดีๆ กินดีๆถอยไปถอยไปนู่น ถอยไป เดี๋ยวจะป้อนดีๆ เออกบแวมไพร์ ไอ้กบแวมไพร์ ไป เอากินไป กิน พอ พอก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเอามาให้อ่าพวกกบรุ่นเล็กก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ย ดูดิ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ่ายเสร็จค่อยไปล้างแผลนะ สู้ชีวิตมากเลย น้องตัวนี้ก็เป็นน้องกบชุดใหม่นะครับผม ล่าสุดที่น้องดัตเพิ่งส่งมาให้อะ กินไหม ไม่กินนะครับ ตัวนี้ก็ โอเค ไม่กิน เดี๋ยวไปให้อีกตัว อ่ะ กินไหม เอากินไหม โอ้ ดูนี่ ดูมันดิ ดื้อจัดตัวเนี้ย เนี่ย ดื้อมาก เอากินไหมลูกพี่ อ่า กินไป กินละ ทั้งสองตัวนะครับผม กินไปแล้วเรียบร้อย ไม่มีปัญหา ตัวที่มีปัญหาคือตัวนี้ ไม่ยอมกิน อ่ะ ส่วนอีกตัวนะครับ มันไม่กลัวยันคนตัวเนี้ย มันจะกินยันคนอ่ะ เมื่อกี้มันก็จะกินผมเข้าไปแล้ว เอ้ย ตกใจ ขยับหน่อย อ่ะ ไป กินให้หมดไป กิน กินให้หมด กินให้หมดเนี่ย ไป ไป กินให้หมด ขออนุญาตเปลี่ยนมือจับโทรศัพท์แล้วกันนะครับผม อ่ะ เออ กินไหม หมดนะเนี่ย เชื่อป่ะ เนี่ย กินขนาดเนี้ยทุกคน อ่ะ ดูดิ กินดีป่ะ ซึ่งเป็นการเลี้ยงแบบตามมีตามเกิดเลยนะตัวนี้ เลี้ยงแบบไม่ไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะครับ เลี้ยงข้างในบ้านเนาะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็คือเลี้ยงอย่างดี แต่ก็ว่าจะปรับระบบให้น้องละ ไม่รู้ว่าน้องจะเครียดหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าอยากจะปรับให้น้องนี่ออกมาอยู่ข้างนอก มา มาแบบว่าฝึกวิทยายุทธให้แข็งแกร่งก่อน ตัวนี้น่าจะผ่านแล้วล่ะตัวนี้ โอ้ไม่ผ่านได้ยังไงดูดิ <laughs> เอากินต่อไหม โอ้โห เนี่ย กินดีจัด อืม เต็มท้องแล้ว ไปก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน ขออนุญาตไปล้างแผลก่อนนะครับผม เดี๋ยวไอ้ไอ้ตัวนั้นยังหิวอีก เดี๋ยวค่อยมา เออว่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ เอาอีกเปล่า เนี่ย ดื้อ ดื้อมากเลย ดูดิ ดูดิ ดื้อมากตัวเนี้ย หมดละอ่ะอีกตัว อีกอีกหน่อยไหม อีกหน่อยไหม ไม่เอา อีกหน่อยเปล่าอีกหน่อย ลูกแพ้ ไม่กินอ่ะ เออ ไม่ติดตัวนี้ หมดแล้วนะครับผม อืมเนาะ เรียบร้อยก็ <laughs> ป้าทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้กบกัดแห่ที่ทำให้น้องกบโตเร็วแล้วก็โหดกินดีนะครับผมแข็งแรงเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างแผลก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับบุรุษสุดน่ารักที่โดนกบกัดอยู่เป็นประจำท่านนี้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย